ปัฏฐานบาลี เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอาธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมะปัจจโยวิปากะปัจจโยอาหาระปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมัคคะปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตะปัจจโยอวิคตะปัจจโย ท่องปัจจัยยี่สิบสี่โดยย่อ เหอาทินันสนันสหะ อันนิตอุป ปุฉาเส กัมปาหา อินชามัค สัมวิปถินัตวิอะ